คลิปนี้นะคะ ใครที่แต่งตาไม่เป็นแล้วก็กรีดอายไลเนอร์ไม่เป็นนะคะ โซบอกเลยว่าดูคลิปนี้จบนะคะ โซมีเคล็ดลับที่สอนแบบละเอียดสั้นๆ ง่ายๆ ดูจบมือใหม่หัดแต่งสามารถแต่งตามได้ทันทีเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับโซด้า Chic Chic Channel อีกเช่นเคยนะครับผมตามชื่อคลิปเลยนะคะ วันนี้นะคะ โซตั้งใจจะทำคลิปนี้เพื่อมือใหม่หัดแต่งหน้านะคะ หรือใครที่กำลังเริ่มแต่งเป็นไปบ้างแล้วในการดูคลิปเก่าๆของโซนะคะ ก่อนจะไปชมนะคะ โซขอนิดนึงนะคะ กดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้โซด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ โซก็ไปลงรองพื้นแล้วก็เขียนคิ้วทาปากอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันตรงที่แต่งตาเลยเนาะเดี๋ยวขอเก็บผมนิดนึง <laughs> palette ของวันนี้นะคะ โซจะใช้ palette ของ Tarte นะคะ อันนี้มีโทนสีประมาณนี้นะคะทุกคน โซก็จะแต่งโทนนี้เป็นประจำนะคะ มือใหม่ก็คือสามารถใช้โทนนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวขอซูมใกล้ๆก่อนเนาะ ซูมมาที่ตา เดี๋ยวโซจะแต่งให้ดูข้างหนึ่งก่อนเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ โซอาจจะไม่ได้ใช้แปรงในการลงนะ โซจะใช้มือเลยนะคะ ง่ายๆนะ สีแรกที่โซจะลงนะคะ คือสีสีทอง โซจะลงที่หัวตาก่อนนะคะ เป็นสามช่องนะคะ ช่องที่หนึ่งตรงนี้ ช่องที่สองตรงกลาง แล้วก็ช่องที่สามหางตานะคะ ทุกคน ไม่ต้องซีเรียสนะว่ามันจะเท่ากันหรือไม่เท่ากันนะคะ ก็ลงไปก่อนเลย ลงไปประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องขึ้นไปถึงหัวคิ้วนะ เนี่ย เอาที่แบบเราลืมตาแล้วก็ยังเห็นยังเห็นอยู่นะคะ อาสีชมพูตรงกลาง แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบ บางทีโซก็เอาสีทองไว้กลาง สีชมพูไว้ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย จะได้แบบนี้เห็นไหมทุกคนหนึ่งสองนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ เปลี่ยนนิ้วด้วยนะทุกคน ไม่ใช่แบบเฮ้ยสีเดียวกันใช้นิ้วเดียวไม่ได้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบผสมกันไปหมดนะคะ สีมันจะเพี้ยนเนาะ ต่อมาก็สีน้ำตาลตรงหางนะคะ ทาแบบนี้เลย อันนี้คือโซอยากทำให้มือใหม่ดูว่าเออมันก็เริ่มได้ง่ายๆเลย ไม่ต้องใช้แปรงนะคะ แต่เวลา blend อะมันก็ต้องใช้แปรงอยู่ดีเนาะทุกคนเข้าใจปะ แล้วโซจะใช้แปรงหัวพุ่มแบบนี้นะคะ พุ่มๆแบบนี้นะ เป็นแปรงสะอาดนะคะ ที่ไม่ได้ไปจุ่มสีอะไรมาก่อนนะคะ ทุกคน ใครไปจุ่มมาก็ไปเช็ดให้สะอาดก่อนนะคะ มา blend เข้านะคะ เหมือนเดิมตาม step นะคะ อ่า blend เข้าแบบนี้ ค่อยๆทุกคนไม่ต้องไม่ต้องกลัว เกลี่ยจากข้างหน้ามาตรงกลาง จะใช้แปรงที่มันเป็นพุ่มประมาณนี้นะคะ เล็กๆนะคะ ที่สำหรับคัดเบ้าเนาะเราจะมาจุ่มสีน้ำตาล สีน้ำตาลซึ่งเป็นสีตรงนี้นะคะ สีตรงหางตาเกลี่ยใต้ตานะคะ ทุกคนให้มันเชื่อมกันเนาะ นี่ เกลี่ยเบาๆนะคะ มาแค่ครึ่งก็พอไม่ต้องไปทั้งตานะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวไอ้ใต้ตาที่มันหล่นๆเลอะๆเนี่ยเราค่อยมาเก็บรายละเอียดทีหลังนะคะด้านหน้านะคะเราจะใช้สีทองอันแรกนะคะที่เหมือนกับทาหัวตาเนี่ยมา แต้มบริเวณหัวตาล่าง มองบนนะคะมองบน เก็บความเรียบร้อยนิดนึงนะคะก็ลองวนๆดู ใครจะเติมไฮไลท์นะคะตรงใต้ท้องคิ้วเพิ่มก็ก็ได้นะนี้เดี๋ยวโซ ไปแต่งอีกข้างนึงอ่ะก่อนไปแต่งอีกข้างนึงโซจะพาทุกคนเก็บรายละเอียดก่อนนะคะผงต่างๆหล่นใช่ไหมใต้ตาเราจะใช้แป้งฝุ่นนะคะหรือแป้งอัดแข็งก็ได้ใช้แปรงนะคะมา ค่อยๆปัดลงน้ำหนักเบาๆนะคะปัดออกเพื่อให้มันไม่เป็นอายแพนด้าหรือว่าใต้ตาค้ำนะทุกคนค่ะเดี๋ยวโซไป ทำอีกข้างหนึ่งแล้วเดี๋ยวมากรีดอายไลเนอร์กัน ทุกคนโซไปแต่งอีกข้างหนึ่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนการกรีดอายไลเนอร์นะคะฉบับแบบรวบรัดมือใหม่ทำตามได้แน่นอนเดี๋ยวโซจะแบ่งเป็นสองวิธีนะคะข้างนี้จะเป็นอีกวิธีหนึ่งข้างนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งเนาะ วิธีแรกนะคะโซจะแนะนำให้ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าก่อนไปเลยนะคะใครที่ดัดขนตาไม่เป็นกับปัดมาสคาร่าไม่เป็นเดี๋ยวโซจะทำคลิปแยกให้เนาะ ต่อมานะคะเราก็จะมาปัดมาสคาร่านะคะโซใช้เป็นของ Maybelline ตัวนี้ก็คือแบบ มาสคาร่าในตำนานมากๆถูกและดีกันน้ำนะคะตัวนี้กันน้ำ ต่อมาก็จะเป็นเทคนิคลัดนะคะลัดมากๆเลยก็คือเราโซแนะนำให้ซื้ออายไลเนอร์เป็นแท่งแบบนี้ทุกคนจะเขียนง่ายมันจะเป็นแบบปลายปากกาแบบนี้นะคะตัวนี้เป็นของ Lifeford ถูกและดีมากๆอันละร้อยกว่าบาทแต่ว่าเส้นดำสนิทแล้วก็เขียนง่ายมากๆเลยนะคะมาดูนะคะเห็นไหมทุกคนขนตาเราเนี่ยมีและเด้งขึ้นมาแล้วเราจะมากรีดอายไลเนอร์นะคะก็เทคนิคเดิมเอากระจกมาอยู่ใต้ล่างนะคะมองต่ำ โซจะลากจากทุกคนเห็นตรงนี้ปะจุดเริ่มต้นนะคะ จุดเริ่มต้นตรงนี้เฉียง เฉียงขึ้นมาสี่สิบห้าองศา ประมาณนี้พอนะคะประมาณนี้พอให้มันขึ้นมาประมาณนี้พอทุกคนจะสังเกตว่ามันจะอยู่ประมาณนี้ ไม่ไม่ออกมาตรงนี้นะเอาแค่แบบเนี่ย ประมาณเนี่ย เกือบถึงหางคิ้วนะคะ ก็ อ่าลากมาลากมา ถ้าเป็นสายฝอเนี่ยเขาก็จะวิงหางไปใช่ไหม แล้วขั้นที่สองนะคะ เราก็ ลากจากปลายตรงนี้นะคะ ลงมา ให้มันเป็นสามเหลี่ยมอะทุกคน แล้วเราก็ระบายให้เต็ม ตรงหาง นี้เป็นทางลัด คือถ้าเราดัดขนตาแล้ว ปาดมาคร่าแล้ว เราไม่ต้องกรีดมาทั้งตาก็ได้ทุกคน หรือถ้าใครแบบซีเรียสมากๆนะคะ ก็ เอาตัวดินสอ กรีดอายเนี่ย วางท่าไปอย่างนี้นะคะ เป็นแนวนอนขนานกับดวงตา แล้วก็ค่อยๆเกลี่ย คือมันก็จะเป็นขั้นตอนที่อาจจะยุ่งยากสำหรับบางคนนะคะ แต่สำหรับมือใหม่โซบอกว่าเท่านี้ก็พอแล้ว มันก็ดูเหมือนเรากรีดทั้งตาเลยค่ะทุกคน เห็นไหม ลองมาดูอีกวิธีหนึ่งก็คือ อ่ะ อีกข้างหนึ่งนะคะ อีกข้างหนึ่งก็ เหมือนกันค่ะ ใช้เทคนิคเดียวกันเลยก็คือการ ลากให้มันเป็นสามเหลี่ยมก่อน ก็ ใช้นิ้วนะคะ ดึง ดึงให้ตึง แล้วก็ค่อยๆกรีด เกร็งตานิดนึงนะ ถ้ากระพริบระหว่าง กรีดอยู่เนี่ย อาจจะเลอะนะ อ่ะ วิธีไหนง่ายกว่ากันโซว่าวิธีแรกง่ายกว่า ก็ประมาณนี้เลยทุกคนไม่ต้องไปซีด้วยว่ากรีดแบบไม่เท่ากัน คือถ้ามันต่างกันนิดหน่อยก็ไม่ต้องไปซีเรียสขนาดนั้นเนาะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับง่ายๆนะ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับมือใหม่ที่เพิ่งหัดแต่งตาแล้วก็กรีดอายไลเนอร์ทุกคนเลยนะคะ ใครอยากดูคลิปอะไรนะคะ Request Comment ใต้ล่างได้เลย หรือใครเอาไปแต่งแล้ว ลองส่ง inbox มาให้โซดูผลงานด้วยนะคะ ว่าเฮ้ยได้เทคนิคโซไปแล้วมันทำให้ชีวิตในการแต่งหน้าเนี่ยง่ายขึ้นนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่แบบติดตามผลงานนะคะ ทุกๆช่องทางเลย แล้วก็ฝากทุกคนติดตามตลอดไปเลยนะคะ ตามช่องทางต่างๆได้เลยนะคะ TikTok ไอ จี YouTube Page Facebook โหเยอะแยะเลย ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ แต่งบ่อยๆ เดี๋ยวก็แต่งได้